เทคนิคเคล็ดลับ การทำธุรกิจ ให้ครองใจลูกค้า หรือเข้าไปนั่งไปนอนอยู่ในใจลูกค้า แล้วทำให้ตราตรึงให้ลูกค้าคิดถึงเราเป็นอันดับแรก ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ เอาเทคนิคเอาเคล็ดลับของครูไปใช้นะคะ เทคนิคเคล็ดลับข้อที่หนึ่ง ความซื่อสัตย์ จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเรามีความซื่อสัตย์เราทำธุรกิจอะไรก็ตาม เราจะอยู่ในใจลูกค้าตลอด เทคนิคเคล็ดลับ ข้อที่สอง ธุรกิจที่คุณทำ ต้องแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตาม ลูกค้ามาหาคุณ คุณแก้ได้ คุณจัดการได้ และเทคนิคเคล็ดลับข้อที่สาม คุณให้ คุณค่าและมูลค่า กับลูกค้า มากเกินกว่า ราคาที่ลูกค้าจ่ายให้คุณ เชื่อเถอะค่ะ เงินจะไหลจะเทมาหาคุณแบบมหาศาล ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำธุรกิจอะไรก็ตาม เอาสามความลับนี้ไปใช้นะคะ แน่นอนว่าคุณ